โครงเหล็ก บีมน็อกดาวน์หน้างานแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ขนาดกว้าง ยี่สิบ ยาว หกสิบ สูง เก้า เมตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร หลังนี้รวมแวตแล้วประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าพัน บาท โครงโกดังน็อกดาวน์ของเราได้มาตรฐานตามหลักวิศวกรรม มีแบบพร้อมรายการคำนวณ และมีวิศวกรเซ็นรับรองค่ะ ประกอบติดตั้งง่าย ใช้ขันน็อตทุกจุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวดเร็วสวยงามทนทานแข็งแรงค่ะ สวยทุกมุมมองนะคะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ รับทำขั้นต่ำ หกร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ทำตามขนาดที่ต้องการค่ะ ต้องการให้มีหูช้างรันเวย์เครน เราก็รับทำให้ได้นะคะ มีอุปกรณ์ครบ ขาดแต่แผ่นหลังคาอย่างเดียวค่ะ ในราคานี้จะไม่รวมเมทัลชีท ไม่รวมติดตั้ง ไม่รวมค่าขนส่ง ไม่รวมฐานรากค่ะ ค่าติดตั้งโครงเหล็กของเราจะไม่รวมยิงแผ่นนะคะ สูง หก เมตร ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรค่ะ ถ้าสูงเกิน หก เมตรขึ้นไปถึง เก้า เมตรนะคะ สี่ร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ ราคานี้จะไม่รวมเครนนะคะ ท่านใดสนใจโครงโกดังน็อกดาวน์สำเร็จรูปของเรา ติดต่อจูเข้ามาได้เลยนะคะ โครงเหล็กบีมน็อกดาวน์หน้างานแหลมฉบังชลบุรี ขนาดกว้าง ยี่สิบ ยาว หกสิบ สูง เก้า เมตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร หลังนี้ราคารวม หนึ่งล้านหกแสนห้าพัน บาท รวมแวตแล้วเรียบร้อยค่ะ โครงโกดังน็อกดาวน์ของเราประกอบแบบขันน็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจุดนะคะ ได้มาตรฐานตามหลักวิศวกรรม มีแบบพร้อมในการคำนวณ และมีวิศวกรเซ็นรับรองให้ค่ะ ประกอบติดตั้งง่ายแบบขันน็อต รวดเร็ว สามถึงเจ็ด วัน ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย สวยงามแข็งแรงทนทานค่ะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย รับทำตามขนาดที่ต้องการนะคะ ขั้นต่ำ หกร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ต้องการให้มีหูช้างรันเวย์เครน เราก็รับทำค่ะ มีอุปกรณ์ครบ ขาดแต่แผ่นหลังคาอย่างเดียวนะคะ ในราคาหลังนี้จะไม่รวมเมทัลชีท ไม่รวมติดตั้ง ไม่รวมค่าขนส่ง ไม่รวมฐานรากค่ะ ค่าติดตั้งโครงเหล็ก ไม่รวมยิงแผ่น ความสูง หก เมตร สามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร ความสูงเกิน หก เมตร ถึง เก้า เมตร สี่ร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ ราคานี้จะไม่รวมเครนนะคะ และในกรณีที่ติดตั้งนอกเขตกรุงเทพ จะมีค่าดำเนินการเพิ่มเติมค่ะ ถ้าใครสนใจโครงโกดังสำเร็จรูป โครงเหล็กสำเร็จรูป โครงเหล็กน็อกดาวน์บีม ติดต่อจูเข้ามาได้นะคะ จูจากไอรอนสตาร์ค่ะ โครงเหล็กบีมน็อกดาวน์ หน้างานแหลมฉบังชลบุรี ขนาดกว้าง ยี่สิบ ยาว หกสิบ สูง เก้า เมตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร หลังนี้ราคารวม หนึ่งล้านหกแสนห้าพัน บาท รวมแวตแล้วเรียบร้อยค่ะ โครงโกดังน็อกดาวน์ของเราประกอบ แบบขันน็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจุดนะคะ ได้มาตรฐานตามหลักวิศวกรรม มีแบบพร้อมในการคำนวณ และมีวิศวกรเซ็นรับรองให้ค่ะ ประกอบติดตั้งง่ายแบบขันน็อต รวดเร็ว สามถึงเจ็ด วัน ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย สวยงามแข็งแรงทนทานค่ะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย รับทำตามขนาดที่ต้องการนะคะ ขั้นต่ำ หกร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ต้องการให้มีหูช้างรันเวย์เครนเราก็รับทำค่ะ มีอุปกรณ์ครบ ขาดแต่แผ่นหลังคาอย่างเดียวนะคะ ในราคาหลังนี้จะไม่รวมเมทัลชีท ไม่รวมติดตั้ง ไม่รวมค่าขนส่ง ไม่รวมฐานรากค่ะ ค่าติดตั้งโครงเหล็กไม่รวมยิงแผ่น ความสูง หก เมตร สามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร ความสูงเกิน หก เมตรถึง เก้า เมตร สี่ร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ ราคานี้จะไม่รวมเครนนะคะ และในกรณีที่ติดตั้งนอกเขตกรุงเทพ จะมีค่าดำเนินการเพิ่มเติมค่ะ ถ้าใครสนใจโครงโกดังสำเร็จรูป โครงเหล็กสำเร็จรูป โครงเหล็กน็อกดาวน์บีม ติดต่อ